ถ้าจะให้พูดถึงสิ่งมีชีวิตที่ผมคิดว่าน่าจะรำคาญที่สุดสำหรับมนุษยชาติ หนึ่งในนั้นก็คงไม่พ้นยุงจริงไหมครับ เอ๊ะ หรือว่าผมอาจจะรู้สึกอย่างนี้ไปคนเดียวก็ได้ คนอื่นอาจจะไม่รำคาญก็ได้ หรือเปล่าครับ ยุงเป็นแมลงที่พบได้ทั่วโลกเลย มันมีมากกว่า สี่พัน ชนิด และส่วนใหญ่จะพบได้มากในเขตร้อนชื้น ในเขตอบอุ่นของโลก และยุงก็จัดว่าเป็นฆาตกรอันดับหนึ่งที่ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า เจ็ดแสนสองหมื่น คนต่อปี ความอันตรายของพวกยุงไม่ได้อยู่ที่พฤติกรรมการดูดเลือดของมันนะครับ แต่ว่าอยู่ในต่อมน้ำลายของมันมากกว่าครับ ในน้ำลายของยุงเนี่ยเป็นแหล่งของเชื้อโรคหลากหลายชนิดมากๆ ที่เป็นสาเหตุของโรคร้ายแรงต่างๆในมนุษย์ครับ อย่างเช่น มาลาเรีย ไข้สมองอักเสบ ไข้เลือดออก โรคเท้าช้าง อะไรพวกนี้ครับ ดังนั้นในช่วงแพร่ระบาดของลูกน้ำที่เป็นตัวอ่อนของยุง หน่วยงานด้านสาธารณสุขก็จะพยายามรณรงค์ให้ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง แล้วก็ฉีดยากำจัดลูกน้ำแล้วก็ยุงตามท่อระบายน้ำหรือว่าแหล่งน้ำที่ยุงจะไปแพร่พันธุ์ได้ครับถึงแม้ว่าเราจะมีวิธีการป้องกันและกำจัดยุงมากมาย แต่ในหลายๆ ครั้งในหลายๆประเทศ มันก็ยังไม่สามารถควบคุมการแพร่พันธุ์ของยุงได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะควบคุมโรคระบาดได้ครับ แล้วเรื่องนี้ก็กลายเป็นหัวข้อใหญ่ที่ทำให้นักวิจัยจากหลายประเทศทั่วโลกรวมหัวกันพยายามที่จะหยุดยั้งการระบาดของยุงครับ หรือก็คือหยุดยั้งการระบาดของโรคที่มียุงเป็นพาหะนั่นเองครับ และหนึ่งในวิธีการควบคุมจำนวนประชากรของยุงที่นักวิจัยได้เสนอมาก็คือการตัดต่อพันธุกรรมครับ แล้วเรื่องที่เราจะมาพูดถึงในคลิปนี้ก็คือ การค้นพบวิธีการควบคุมประชากรของยุง ผ่านยีนตัวหนึ่งที่พบได้ในแมลงวันทอง หรือโดซอฟฟิลาเมลาโมเกสเตอร์ หรือชื่อเล่นก็คือแมลงหวี่นะครับ ซึ่งเนื้อหาหลักในวันนี้ก็อ้างอิงมาจากเนื้อข่าวงานวิจัยนี้ครับ และคลิปนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากแว่นกรองแสง Ophtus แว่น Ophtus ที่ผมใส่อยู่นี้ก็คือ Hover ทู พอยต์ โอ ที่ทำมาจากนิตินอลหรือนิกเกิลผสมไทเทเนียมที่มีความแข็งแรงและยืดหยุ่นสูงมากๆ สามารถคืนรูปร่างได้เหมือนใหม่เมื่อถูกบิดงอครับ ทำให้มันทนทานต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะถูกทับ ถูกเหยียบ ถูกกระแทก มันก็สามารถกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้ ดังนั้นหายห่วงเรื่องความทนทานเลยครับ และใครที่อยากได้เลนส์สายตาก็สามารถสั่ง Ophtus ได้เลยนะครับ สั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Ophtus หรือที่หน้าร้านก็ได้ครับ ถ้าอยากดูของจริงก่อน และถ้าใช้โค้ดส่วนลดสงสัย S O N G S A I ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท และทำให้ Ophtus จ้างพวกเราต่อไปนานๆครับ แมลงวันทองหรือว่าแมลงหวี่เป็นหนึ่งในแมลงศัตรูพืชที่พบได้ในผลไม้สุกรวมถึงผลไม้เน่าด้วยครับ ซึ่งมันก็สร้างความเสียหายให้แก่เกษตรกรที่ทำสวนผลไม้ทุกปีเลยครับ แล้วเราก็พบแมลงหวี่นี้ได้ทุกที่ทั่วโลกเลยครับ ยกเว้นทวีปแอนตาร์กติกา โดยแมลงพวกนี้จะมีถิ่นอาศัยดั้งเดิมอยู่ที่โลกเก่า หรือก็คือแถวทวีปเอเชียยุโรปและแอฟริกา แต่เนื่องจากการค้าขายการขนส่งของมนุษย์ที่สามารถข้ามน้ำข้ามทะเลได้ ทำให้แมลงวันทองหรือว่าแมลงหวี่เนี่ยสามารถกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วโลก รวมถึงพื้นที่ในโลกใหม่อย่างเช่นอเมริกาออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับ แมลงหวี่หรือว่าแมลงวันทองเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง โดยเป็นแมลงในออเดอร์ดิสเทอร่าซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับแมลงวันผลไม้ แมลงวันทั่วไป แล้วก็ยุงชนิดต่างๆครับโดยชื่อโดรซอฟิลาที่แปลว่าผู้รักน้ำค้างชื่อนี้ก็มาจากที่แมลงพวกนี้จะต้องดำรงชีวิตได้จะต้องอาศัยสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นเป็นหลักโดยพวกมันจะสามารถออกลูกได้ทีละหลายๆตัวพร้อมกันภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ครับและเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยภายในหนึ่งสัปดาห์โดยมันจะวางไข่ลงในผลไม้และเมื่อมันฟักออกมาเป็นตัวอ่อนตัวอ่อนนั้นก็จะกินผลไม้ที่มันอยู่เป็นอาหารครับพฤติกรรมและวิถีชีวิตของแมลงหวี่นี้ก็เรียบง่ายมากครับสอดคล้องกับอายุที่แสนสั้นของมันมันเรื่องมากไม่ได้ครับแมลงพวกนี้จะถูกดึงดูดด้วยกลิ่นของอาหารได้ง่ายและผสมพันธุ์กับเพศตรงข้ามแบบไม่เลือกหน้ารีบกินรีบสืบพันธุ์แล้วก็ตายจากไปอะไรราวๆนี้ครับ ไม่ต้องบอกก็คงรู้ว่าสำหรับเกษตรกรแล้วแมลงหวี่เนี่ยถือว่าเป็นศัตรูพืชตัวสำคัญที่มันวางไข่ในผลไม้และทำให้ผลไม้นั้นเสียหายมันก็ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลงจริงไหมครับแต่กลับกันสำหรับแวดวงการวิจัยทางวิทยาศาสตร์แล้วมันตรงกันข้ามเลยครับแมลงหวี่ถือว่าเป็นสัตว์ทดลองที่สำคัญมากที่สุดชนิดหนึ่งเนื่องจากแมลงหวี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพฤติกรรมที่เรียบง่ายมีอายุที่สั้นอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันมันเพาะเลี้ยงง่ายใช้อาหารที่ทำจากผลไม้อย่างกล้วยก็พอแหละครับและอายุที่สั้นก็ทำให้มันง่ายต่อการศึกษาการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมได้หลายรุ่นในระยะเวลาไม่นานแมลงหวี่ก็เลยถูกใช้เป็นต้นแบบสำคัญในการศึกษาทางพันธุศาสตร์ชีววิทยาพัฒนาการประสาทวิทยาภูมิคุ้มกันวิทยาและชีววิทยาเซลล์ครับอย่างในด้านพันธุศาสตร์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ใช้แมลงหวี่เพื่อศึกษาการถ่ายทอดลักษณะต่างๆอย่างสีตารูปร่างปีกและขนาดลำตัวซึ่งก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถทำความเข้าใจกลไกการทำงานของยีนและการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมรวมไปถึงศึกษาการกลายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตภายในเวลาไม่นานได้ครับสำหรับด้านประสาทวิทยาแมลงหวี่มีระบบประสาทที่ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นักนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถศึกษาการทำงานของระบบประสาทในแมลงหวี่นี่แหละเพื่อทำความเข้าใจกลไกการทำงานของสมองการเรียนรู้ความจำรวมไปถึงพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตได้ครับ การศึกษาในด้านชีววิทยาของเซลล์นักวิทยาศาสตร์ก็ศึกษากระบวนการทำงานของเซลล์การแบ่งตัวของเซลล์ผ่านแมลงหวี่ที่มีโครงสร้างของเซลล์ที่ไม่ซับซ้อนนะครับในด้านภูมิคุ้มกันวิทยานักวิทยาศาสตร์ก็ศึกษาการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคต่างๆในแมลงหวี่เพื่อนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ศึกษาโรคติดเชื้อในสิ่งมีชีวิตอื่นต่อไป พูดได้เลยว่าความสำเร็จหรือว่าการค้นพบใหม่ๆของวิทยาศาสตร์ชีวภาพในปัจจุบันก็มักจะมีแมลงหวี่อยู่ในนั้นเสมอครับและการค้นพบวิธีลดจำนวนยุงก็มาจากแมลงหวี่เช่นกันครับศาสตราจารย์แดเนียลเอเบอร์และทีมวิจัยจากภาควิชาชีววิทยามหาวิทยาลัยไอโอวาได้ค้นพบยีนตัวหนึ่งของแมลงหวี่ที่ทำหน้าที่ควบคุมการสืบพันธุ์ครับโดยมันเป็นยีนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของหนวดแมลงหวี่เพื่อตามหาคลื่นสัญญาณการสั่นที่มีความเฉพาะเจาะจงของแมลงหวี่ตัวผู้เวลากระพือปีกหรือพูดแบบง่ายๆเลยก็คือนี่คือยีนที่ใช้ควบคุมเสาสัญญาณในการตามหาตัวผู้นั่นแหละครับและอย่างที่เรารู้ว่าแมลงหวี่กับยุงนั้นอยู่ในออเดอร์ดิปเทอร่าเหมือนกันครับทำให้เราก็พบยีนตัวนี้ได้ในยุงตัวเมียเช่นกันครับ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยคาดว่ายุงอาจจะมีกลไกหาคู่ผสมพันธุ์แบบเดียวกับแมลงหวี่ก็ได้ และถ้าเราสามารถดัดแปลงพันธุกรรมบางอย่างกับยีนตัวนี้ได้ เราก็จะสามารถควบคุมการสืบพันธุ์ของยุงได้ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ พวกเขาก็ทดลองเอาไมโครโฟนขนาดเล็กมาฟังเสียงกระพือปีกของแมลงวันผลไม้ตัวผู้สายพันธุ์ต่างๆ และพบว่าในแต่ละสายพันธุ์ตัวผู้จะมีท่วงทำนองเสียงการกระพือปีกที่แตกต่างกันออกไป ขณะเดียวกันตัวเมียเองก็จะมีการปรับจูนสัญญาณความถี่ และท่วงทำนองที่หนวดสามารถรับได้ให้ตรงกับตัวผู้ในสายพันธุ์ของตัวเองครับ แปลว่าแมลงตัวเมียจะถูกดึงดูดเฉพาะเสียงปีกที่เข้ากับสายพันธุ์ของมันเท่านั้นครับ การปรับจูนสัญญาณนี้เกิดขึ้นในอวัยวะที่ชื่อว่า Johnston organ ที่บริเวณหนวดของแมลงวันตัวเมีย โดยมียีนที่ชื่อว่าแชลคอยควบคุมการทำงานของมันครับ โดยอวัยวะนี้จะประกอบไปด้วยกลุ่มเซลล์ที่ทำหน้าที่รับความรู้สึก ซึ่งเซลล์รับความรู้สึกพวกนี้จะมีส่วนยื่นออกมาที่เรียกว่าซิเลีย ที่ยื่นเข้าไปในช่องว่างระหว่างเดือยกับผนังของปล้องหนวดครับ เมื่อหนวดได้รับแรงสั่นสะเทือน หรือว่าจับสัมผัสบางอย่างได้ เดือยก็จะเบี้ยว ทำให้ซิเลียถูกกระตุ้น และส่งสัญญาณไปยังระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้ตัวเมียรับรู้ได้ว่าตัวผู้อยู่ที่ไหนครับ เราสามารถพบ Johnston organ ได้ในแมลงหลายชนิด รวมไปถึงยุงที่เป็นเป้าหมายในการศึกษาครั้งนี้ด้วยครับ พอมาถึงตรงนี้ นักวิทยาศาสตร์ก็รู้แล้วว่ายีนแชลมีหน้าที่สำคัญเกี่ยวกับความสามารถในการตรวจจับแรงสั่นสะเทือน และการจับคู่ด้วยครับ ถ้าเราสามารถดัดแปลงยีนตัวนี้ได้ เราก็สามารถควบคุมการจับคู่ของแมลงหวี่ แมลงวัน หรือว่ายุงได้นั่นแหละครับ แล้วหลังจากการศึกษาวิจัยทดลองมากมาย ที่ผมขอไม่ลงรายละเอียดนะครับ ในที่สุดนักวิจัยก็สามารถควบคุมการทำงานของยีนแชลได้ครับ และทำให้ประสิทธิภาพในการตรวจจับตัวผู้ของตัวเมียแย่ลงครับ และเมื่อทดลองในยุง ยุงตัวเมียก็เสมือนกับหูหนวกครับ มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเรียกจากตัวผู้สักเท่าไหร่นัก หรือถ้ามันได้ยินก็อาจจะเป็นตัวผู้สายพันธุ์อื่น มันแปลเสียงสัญญาณผิดครับ และเมื่อมันไปผสมพันธุ์ผิดสายพันธุ์ก็ไม่เกิดการปฏิสนธิ ไม่เกิดการแพร่ระบาดเพิ่มจำนวนครับ ถ้าเราปล่อยยุงที่มีความผิดปกติพวกนี้ออกสู่ธรรมชาติ พวกมันบางตัวอาจจะมีโอกาสเข้าผสมพันธุ์กับยุงที่อยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้ว และอาจจะมีโอกาสมีลูกได้ และยีนกลายพันธุ์พวกนี้ก็จะเป็นยีนที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น มันก็จะระบาดไปสู่ยุงตัวอื่นๆ ยุงในระบบนิเวศก็จะกลายพันธุ์เป็นเหมือนกันครับ ทำให้พวกมันสืบพันธุ์ยาก สืบพันธุ์ลำบากครับ และนี่ก็น่าจะเป็นแนวทางในการลดจำนวนยุงที่ได้ผล ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ต้องฉีดยาฉีดสารเคมีครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นผลดีกับพวกเรา จริงไหมครับ ถ้าจะพูดอีกแบบก็คงได้ว่า มนุษย์จะดัดแปลงให้ยุงตัวเมียกลายพันธุ์จนสืบพันธุ์ไม่ค่อยได้ เพราะมองหาตัวผู้ไม่ค่อยเจอ และปล่อยให้การกลายพันธุ์นี้กระจายเข้าสู่ระบบนิเวศนั่นเองครับ แล้วเรื่องนี้มันดีจริงหรือเปล่า จริงๆแล้วในมุมมองด้านนิเวศวิทยา ยุงถือว่าเป็นส่วนสำคัญของภาพรวมใหญ่ที่ขาดไม่ได้ของระบบนิเวศครับ การหายไปของยุงอาจจะส่งผลเสียต่อสมดุลในธรรมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ แล้วการที่เราจะรู้ว่าการลดลงของยุงจะส่งผลเสียอะไร เราก็ต้องรู้ก่อนว่ายุงมีหน้าที่อะไรในระบบนิเวศ นอกจากดูดเลือดพวกเราครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเราสามารถพบยุงได้ทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะพื้นที่เขตร้อนที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงชั้นดีเลยครับ และเราก็รู้ว่ามีเฉพาะยุงตัวเมียเท่านั้นที่ดูดเลือด แต่ยุงตัวผู้จะดูดกินน้ำหวานจากดอกไม้ หรือก็คือยุงเป็นแมลงผสมเกสรชนิดหนึ่ง ไม่ต่างจากผึ้งหรือว่าผีเสื้อครับ และยุงก็ยังเป็นแหล่งอาหารสำคัญของสิ่งมีชีวิตอีกหลายชนิด อย่างเช่น ปลา นก เต่า จิ้งจก กบ แมงมุม อะไรพวกนี้ครับ การหายไปของยุงย่อมส่งผลกระทบต่อการขยายพันธุ์ของดอกไม้อยู่แล้วครับ และทำให้แหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิตหลายชนิดที่เราพูดมาเมื่อกี้ลดลงอย่างแน่นอนครับ แล้วสองตัวอย่างนี้ก็เป็นเพียงผลกระทบทางตรงเท่านั้นนะครับ มันยังมีผลกระทบทางอ้อมอีกมากมาย อย่างเช่น ยุงสามารถควบคุมพฤติกรรมการอพยพของกวางเรนเดียร์ได้ครับ ในระบบนิเวศแบบทุนดรา ที่กวางจะชอบพื้นที่ที่มีลมโปร่ง และจะหลีกเลี่ยงพื้นที่ลุ่ม หนองบึง หรือที่ที่มีน้ำครับ เพราะพวกมันไม่ชอบยุงกัด ทำให้พืชในบริเวณลุ่มหนองบึงเนี่ยไม่ถูกกวางกินมากเกินไป มีเวลาเจริญเติบโต มีเวลาขยายพันธุ์ที่เพียงพอครับ แล้วถ้าเกิดอยู่ดีๆ ยุงหายไปจากระบบนิเวศ เหล่ากวางก็จะสามารถเดินเหินเข้าถึงได้ทุกพื้นที่ และไปเล็มพืชขนาดเล็กที่หนองบึงครับ ทำให้พืชขนาดเล็กพวกนี้เติบโตไม่ทัน และอาจจะหายไปจากระบบนิเวศ และอาจจะเกิดปัญหาอื่นต่อเนื่องกันมาเป็นลูกโซ่ก็ได้ครับ นอกจากตัวยุงแล้ว ตัวอ่อนของยุงหรือว่าลูกน้ำก็ทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ในแหล่งน้ำเช่นกันครับ การหายไปของลูกน้ำก็จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศใต้น้ำ สารอินทรีย์ไม่มีผู้ย่อยสลายได้เหมือนกันครับ จากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย แม้ในมุมมองมนุษย์ยุงจะเป็นฆาตกรอันดับหนึ่งที่ฆ่าชีวิตพวกเราใช่ไหมครับ แต่การลดจำนวนพวกมันมากเกินไป ก็อาจจะเกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศได้เช่นกัน การทำให้ยุงหายไปทั้งหมดเลย ก็คงไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นะครับ มันมีข้อเสียตามมาด้วยครับ มนุษย์เราก็ต้องศึกษาเรื่องนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนและรอบคอบมากๆ หาจุดที่เหมาะสมที่เป็นผลดีกับทั้งมนุษย์และธรรมชาติ ให้ยุงไม่ฆ่าชีวิตพวกเรามากเกินไป และไม่ส่งผลเสียต่อระบบนิเวศในธรรมชาติด้วยครับ แต่ในบางการศึกษาก็บอกว่าการหายไปของยุงอาจจะไม่ได้ส่งผลเสียร้ายแรงขนาดนั้นครับ ไม่นานนัก ธรรมชาติก็จะปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ ผึ้งและผีเสื้อจะมาทำหน้าที่ผสมเกสรดอกไม้ ทดแทนยุงตัวผู้ที่หายไป ดังนั้นจำนวนดอกไม้ที่ได้รับการผสมเกสรอาจจะลดลงไปบ้างในช่วงที่ยุงหายไปแรกๆ แต่ไม่นานก็ควรจะกลับมาเหมือนเดิมครับ เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตที่กินยุงเป็นอาหาร เดี๋ยวมันก็ปรับตัวหาแหล่งอาหารอื่นได้ หรือการย่อยสลายสารอินทรีย์ของลูกน้ำ มันก็มีจุลชีพขนาดเล็กมากมายที่สามารถมาทำงานแทนได้ครับ ฟังดูแล้วความกังวลด้านสิ่งแวดล้อมอาจจะดูเบาบางลงบ้างนะครับ เดี๋ยวธรรมชาติก็กลับคืนสู่สมดุลเองครับ แต่มันก็มีความกังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การใช้เทคโนโลยีตัดต่อพันธุกรรมในสิ่งมีชีวิต มันก็เป็นความกังวลแบบเดียวกับเรื่องพืช จี เอ็ม โอ นั่นแหละครับ นักวิทยาศาสตร์ยังต้องทำการศึกษาวิจัยอีกมาก เพื่อที่จะยืนยันได้ว่าการตัดต่อพันธุกรรมนี้จะไม่สร้างผลกระทบที่ร้ายแรงต่อสิ่งมีชีวิตอื่น และไม่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ในสิ่งมีชีวิตอื่นด้วยครับ หรือแม้แต่อาจจะเกิดอะไรขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมก็ได้ครับ ณ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีการตัดต่อพันธุกรรมเพื่อยับยั้งการทำงานของยีนแชลยังอยู่ในช่วงการทดลองอยู่ มันคงยังไม่ถูกนำมาใช้จริงเร็วๆนี้แน่ๆครับ ในอนาคตถ้ามีการศึกษาวิจัยที่ครบถ้วนเพียงพอ ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเรื่องนี้ไม่เป็นอันตรายต่อพวกเราต่อสิ่งมีชีวิตอื่น หรือว่าต่อสิ่งแวดล้อม การดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อลดจำนวนยุง ลดการแพร่ของโรคระบาดที่มียุงเป็นพาหะ ก็อาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยชีวิตของคนอีกหลายๆคนก็ได้ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวอย่างย่อของงานวิจัยที่จะลดการแพร่ระบาดของยุงด้วยการดัดแปลงพันธุกรรมที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยเช็คดูหน่อยนะครับว่าได้กดไลค์กด Subscribe ช่องนี้หรือยัง ถ้ายังอย่าลืมกดด้วยครับ แล้วใครที่อยากฟังเรื่องอะไรเป็นหัวข้อถัดไป มีไอเดียอยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถบอกได้ในคอมเมนต์หรือว่าไปบอกในกลุ่ม Facebook ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปอ่านครับ แล้วใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยครับ โดยยอดสนับสนุนของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าข้าวค่ากาแฟหรือว่าค่าตัวของทีมงานคนช่างสงสัยทั้งหมดเลยครับ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบคลิปครับ ก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ